สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN นะครับที่น่าจะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็ยังคงอยู่นะครับกับซีรีส์ของทาง NETFLIX นั่นเองนะครับ กับซีรีส์นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า Twenty Five Twenty One นั่นเองนะครับผม
넌 이름이 뭔데?
백이진.
ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Twenty Five Twenty One นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของเหล่าวัยรุ่นนะครับในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ IMF นะครับที่ถึงแม้ว่าจะทำให้พวกเขานะครับต้องมีชีวิตยากลำบากนะครับแต่ก็ไม่สามารถหยุดยั้งความฝันของพวกเขาได้นะครับที่จะเล่าผ่านตัวนาฮิโดนะครับที่รับบทโดยคิมแทรีสาวน้อยชมรมฟันดาบที่ชมรมของเธอถูกยุบจากสภาพเศรษฐกิจทำให้เธอจึงต้องดิ้นรนทุกวิถีทางเพื่อทำในสิ่งที่เธอรักต่อไปกับตัวแพ็กอีจินที่รับบทโดยนัมจูฮยอกลูกเศรษฐีที่บ้านล้มละลายทำให้เขาจะต้องมาสู้ชีวิตด้วยการทำงานพาร์ทไทม์เพื่อทำตามความฝันของเขาต่อไปมาร่วมเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาได้กับซีรีส์เรื่อง Twenty Five Twenty One นั่นเองนะครับก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ใช้คำว่าโอ้โหผมตั้งหน้าตั้งตารอเลยครับเพราะว่าอยากจะมาดูตัวนำจูฮยอกนั่นเองนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในพระเอกที่ผมชื่นชอบมากๆเลยหลังจากที่เขาเพิ่งฝากผลงานเรื่องล่าสุดก็คือเรื่อง Start Up ไปนั่นเองนะครับซึ่งในครั้งนี้นะครับก็ได้มารับบทพระเอกอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าทีนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไรเนื้อหามันเป็นยังไงเขามีบทบาทยังไงครับก็เลยได้มาลองดูซีรีส์เรื่องนี้โดยที่แบบไม่ได้สนอะไรมากมายเลยนะครับปรากฏว่าครับพอได้มาดูแล้วต้องยอมรับเลยว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่ทุกๆคนห้ามพลาดเลยนะครับซึ่งถึงแม้ว่าเรื่องนี้นะครับจะ on air พร้อมอ่า Forecasting Love and Weather นะครับซึ่งมีซงคังกับพัคมินยองที่ผมชื่นชอบอยู่แล้วใช่ไหมแต่บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเรตติ้งดีกว่าครับและมีเหตุผลด้วยว่าทำไมเรตติ้งมันถึงดีกว่านะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันก่อนอื่นเลยนะครับนางเอกนะครับที่จะมารับบทประกบคู่กับพระเอกนะครับนั่นก็คือตัวคิมแทรีนั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาเธอนะครับจากซีรีส์เรื่องล่าสุดของเธอก็คือเรื่อง มิสเตอร์ Sunshine นั่นเองนะครับซึ่งคิมแทรีนะครับก็จะมารับบทเป็นตัวละครหลักในเรื่องนะครับแล้วบอกเลยว่าเป็นนางเอกที่มี character แล้วมีเอกลักษณ์ชัดเจนมากๆเลยนะครับและจริงๆนะครับก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่องครับผมก็เลยจะขอแนะนำตัวละครอีกสักสามตัวก่อนซึ่งเป็นตัวละครหลักในเรื่องเช่นเดียวกันนะครับคนแรกนะครับนั่นก็คือตัวโกยูริมนะครับที่รับบทโดยคิมจียอนนะครับหรือว่าโบนาวงอูจูโซนยอนนั่นเองนะครับซึ่งผลงานล่าสุดของเธอก็คือเรื่อง Homemade Love Story นะครับซึ่งเธอก็จะมาเป็นนักกีฬาฟันดาบทีมชาตินะครับที่เป็นไอดอลของนางเอกนั่นเองนะครับแล้วก็มีความสนิทชิดเชื้อกับพระเอกอีกด้วยนะครับกับคนต่อไปนะครับนั่นก็คือตัวมุนจีอุงนะครับที่รับบทโดยชเวฮยอนอุกนะครับซึ่งนักแสดงหนุ่มคนนี้นะครับเพิ่งฝากผลงานล่าสุดในเรื่อง Racket Boys นะครับในบทของนาอูชานนั่นเองนะครับซึ่งในเรื่องนี้ครับเขาก็จะมาเป็นคล้ายๆกับเป็นคู่รองของเรื่องนะครับประกบกับตัวโกยูริมนั่นเองนะครับซึ่งเขาก็จะเป็น หนุ่มน้อยน่ารักนะครับที่ได้รับฉายาว่าเจ้าน่ารักห้องเจ็ดนะครับเป็นคนที่หล่อนิสัยดีนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเด็กของหัวหน้าห้องด้วยนะครับและคนสุดท้ายครับนั่นก็คือตัวจีซึงวานนะครับที่รับบทโดยอีจูมยองนะครับซึ่งนักแสดงสาวคนนี้นะครับก็เพิ่งรับบทล่าสุดในเรื่องไครอสนะครับที่เป็นบทของเพื่อนนางเอกนะครับซึ่งในรอบนี้นะครับเธอก็มาเป็นตัวหัวหน้าห้องนะครับหรือว่านักเรียนหัวกะทิในชั้นเรียนนะครับที่เป็นเพื่อนสมัยเด็กนะครับของตัวจีอุงนะครับแล้วก็เป็นลูกสาวนะครับของบ้านที่พระเอกมาเช่าอยู่ด้วยนะครับก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่มีความเกี่ยวข้องกันของห้าตัวละครหลักนั่นเองนะครับทีนี้ครับก็มาพูดถึงเนื้อเรื่องกันสักนิดหนึ่งละกันนะครับสำหรับเนื้อเรื่องนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ซีรีส์เกาหลีเอาพล็อตในช่วงเหตุการณ์สำคัญของใช้คำว่าโลกเลยก็ได้นะครับไม่ใช่เฉพาะเกาหลีนะครับเพราะว่าเขาเอาเรื่องราวนะครับในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับหรือว่าในช่วงที่มีวิกฤตเศรษฐกิจ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับหรือว่าที่บ้านเรารู้กันในช่วงคือต้มยำกุ้งนะฮะในปีสองห้าสี่ศูนย์นะครับซึ่งแน่นอนครับ ถ้าหลายๆคนอาจจะไม่ทันนะครับผมก็ชื่อเฉียวๆนิดนึงครับก็คือรู้ว่ามันเป็นช่วงที่แบบโอ้โหเศรษฐกิจตกต่ำมากมีคนล้มละลายเยอะมีคนแบบ เสียเงินเสียทองสูญเสียความฝันสูญเสียทุกอย่างไปกันเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องครับก็เลยเอาโครงเรื่องตัวนี้ครับมาใส่ในชีวิตของพระนางนะครับเพราะว่าทั้งคู่ก็จะจะมีการสูญเสียอะไรบางอย่างไปนะครับแต่ว่านั่นก็ไม่ได้ทำให้ความฝันหรือว่าความตั้งใจของพวกเขาจะต้องล้มเลิกตามไปด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องนี้ครับจะเล่าผ่านตัวนาฮิโดนะครับที่รับบทโดยคิมแทรีนั่นเองนะครับซึ่งตัวเธอเองนะครับก็จะเป็นสาวน้อยในวัยมัธยมปลายนะครับซึ่งเธอก็สังกัดชมรมฟันดาบนะครับซึ่งเธอก็มีความฝันในการที่จะไปเป็นคู่แข่งนะครับของตัวโกยูริมนะครับซึ่งตัวโกยูริมก็จะเป็นนักกีฬาทีมชาติที่เป็นเยาวชนเหมือนกันนะครับรุ่นไล่ๆกับเธอเลยนะครับซึ่งเป็นคนที่เก่งได้เหรียญทองมาด้วยครับทำให้เธอก็เลยแบบเป็นนักฟันดาบเหมือนกันก็เลยอยากจะแบบจะเก่งให้ได้เหมือนไอดอลของเธออยากจะเป็นคู่แข่งของไอดอลของเธอครับจึงทำทุกวิธีทางครับเพื่อที่จะได้ไปถึงจุดนั้นนะครับแต่ว่าจังหวะนั้นเองครับมาถึงช่วง ไอ เอ็ม เอฟ พอดีครับครับทำให้ชมรมที่เธอสังกัดอยู่จึงถูกยุบไปนะครับทำให้เธอนะครับตัว ฮีโดของเราครับจึงทำทุกวิถีทางครับเพื่อที่จะได้ย้ายไปอยู่โรงเรียนเดียวกับตัวโกยูริมนะครับซึ่งเป็นไอดอลของเธอนั่นเองนะครับมันจึงเป็นเรื่องวุ่นวายที่มันเริ่มต้นขึ้นนะครับซึ่งในขณะนั้นเองครับในช่วงที่วุ่นวายของเธอครับเธอก็ได้มาพบเจอกับตัวแพ็กอีจินนะครับที่รับบทโดยนัมจูฮยอกนะครับซึ่งตัวอีจินเองครับก็จะเป็นลูกของเศรษฐีนะครับซึ่งเคยมีชีวิตที่หรูหรามาก่อนครับแต่ว่าวันหนึ่งครับพอเจอวิกฤต ไอ เอ็ม เอฟ มาเล่นงานเนี่ยทำให้ครอบครัวของเขาจึงล้มละลายครับแล้วทำให้คนในบ้านก็แยกกระจัดกระจายกันไปใช้ชีวิตนะครับซึ่งตัวเขาเองครับเป็นเด็กหนุ่มในวัยประมาณสักยี่สิบสองปีครับเหมือนก็เพิ่งจะเริ่มเรียนมหาลัยครับทำให้ชีวิตเขาก็เหมือนกับโอ้โหถูกเตะตัดขาลงมาสู่ในโลกความเป็นจริงครับทำให้เขาจะต้องมาดิ้นรนในการมาหาเงินเพื่อใช้ชีวิตดิ้นรนเพื่อจะต้องเอาเงินนะครับมาเลี้ยงดูครอบครัวของเขาต่อไปนะครับทำให้กลายเป็นว่าเด็กในวัยยี่สิบสองปีคนนี้ครับจึงจำเป็นจะต้องรีบโตเป็นผู้ใหญ่กว่าคนอื่นนะครับซึ่งเขาก็ สู้ชีวิตของเขานะครับโดยไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากต่างๆนะครับเพื่อจะได้ตามความฝันของเขาต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งการโคจรมาเจอกันของคู่พระนางคู่นี้ครับจึงเป็นคู่ต่างวัยนะครับเพราะว่านางเอกรู้สึกจะสิบแปดพระเอกยี่สิบสองปีนะครับ เป็นคู่ต่างวัยที่มาเจอกันแล้วก็มาเติมเต็มในสิ่งที่ทั้งคู่ขาดหายไปนะครับมันจึงเป็น ซีรีส์ที่บอกเลยว่าเป็นแนวโรแมนติกมี comedy ครับตัวนางเอกคือโบ๊ะบะมากแต่ก็แอบแฝงด้วยความดราม่ามีประเด็นเรื่องการใช้ชีวิตมีความกดดันจากสภาพเศรษฐกิจเข้ามาด้วยนะครับจึงเป็นอีกเรื่องนึงนะครับที่บอกเลยว่ามีเนื้อหาเข้มข้นแน่นอนนะครับกับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Twenty Five Twenty One นะครับก็บอกเลยว่าหลังจากที่ผมได้ดูไปทั้งหมดตอนนี้สี่ตอนนะครับต้องยอมรับเลยว่าโหเรื่องนี้มันดีจริงนะครับแล้วพอมาได้มาดูจริงๆครับถึงเข้าใจครับว่าทำไมเรตติ้งมันถึงดีกว่าไอ้เรื่อง Forecasting Love and Weather นะครับเพราะว่าการลง detail ของตัวละครปมปัญหาต่างๆอ่าสิ่งที่เขาพยายามจะเล่านะครับพยายามจะสื่อสารออกมามันทำได้โคตรจะดีเลยครับทำให้มันก็เลยเป็นแบบซีรีส์อีกเรื่องนึงที่ทำให้ผมก็ไปนึกถึงแบบพวกตระกูล Reply นะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเก้าแปดแปดนะครับหรือว่าช่วงหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับซึ่งมันจะเป็นไทม์ไลน์ใกล้ๆกันเนาะเพราะว่าในเรื่องนี้ก็คือ set up ที่หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเนาะทำให้ก็เลยแบบว่าโหกลิ่นอาย Reply มาเพียบเลยแล้วผู้กำกับคนเขียนบทเองค่อนข้างลง detail ตัวละครละเอียดมากๆเลยครับทำให้ไม่แปลกครับทำให้ผมเชื่อว่าเวลาซีรีส์เกาหลีเขาเวลาเขาเล่าเรื่องย้อนอดีตไปแล้วลง detail ดีๆเนี่ยส่วนใหญ่เรตติ้งดีทุกเรื่องฮะแล้วมันเป็นเหมือนกับการย้อนวัยย้อนความทรงจำของคนหลายๆคนด้วยนะครับแล้วก็ มาเหมือนกับพยายามจะเล่าเรื่องสู่รุ่นถัดๆไปด้วยครับว่าเออในเหตุการณ์ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับซึ่งสามารถสื่อสารออกมาได้ดีมากเลยนะครับ สิ่งที่ต้องขอชื่นชมอย่างแรกเลยก็นั่นแหละครับเรื่องการ set up ยุคในปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับที่ทำออกมาโคตรจะดีเลยนะครับก็ได้เห็นเหตุการณ์หลายๆอย่างที่พอจะแบบเออพอจำได้บ้างหรืออุปกรณ์ต่างๆการแต่งกาย วิธีการใช้ชีวิตต่างๆในปีสักปลายปีเก้าสิบถึงสองพันครับมันก็เลยแบบเออมันย้อนวานๆดีเหมือนกันเนาะรู้สึกแก่เลยครับ แต่ทีนี้ฮะนอกจากการ set up เรื่องนั้นแล้วครับเขายังอุตส่าห์โยงเรื่องทั้งหมดเนี่ยครับมาปูเป็นการดำเนินเรื่องของตัวละครอย่างพระเอกนางเอกด้วยนะครับซึ่งสิ่งที่ต้องชื่นชมอย่างแรกเลยนะครับก็คือการลำดับเนื้อเรื่องครับที่ทำออกมาได้น่าสนใจมาก คือที่บอกว่าเขาเล่าเรื่องแล้วก็มีความรู้สึกเหมือน Reply หนึ่งเก้าแปดแปดเนี่ยเพราะว่า วิธีการเล่าเรื่องของเขาครับน่าจะแบ่งออกเป็นช่วงสามช่วงอายุของตัวละครพระนางนะครับเพราะว่าเปิดเรื่องมาเนี่ย ก็จะเล่าเรื่องถึงนางเอกในปัจจุบันนะครับแล้วก็มีการพูดถึงลูกสาวของนางเอกด้วยแล้วก็จะมีการที่เธอไปแอบอ่านไดอารี่ของแม่ของเธอเนี่ยทำให้ก็ได้มารับรู้เรื่องราวในปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดที่แม่เธอเพิ่งสิบแปดปีอะไรทำนองนี้นะครับซึ่ง เหตุการณ์หลักๆอีกอันนึงครับนอกจากปีปัจจุบันก็คือปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับที่นางเอกกับพระเอกก็คืออายุสิบแปดกับยี่สิบสองนะครับและเชื่อว่าเดี๋ยวคงมีสักไม่หกตอนก็สักครึ่งเรื่องครับคงมี time skip อีกสักสามปีนะครับเพื่อจะได้มาเป็น twenty five twenty one นะครับหรือว่าช่วงยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบห้านะครับในช่วงที่พวกเขากำลังรุ่งเรืองเลยกำลังแบบทำงานเลยอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ใน อี พี สี่ ก็ยังอยู่ที่ปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับก็ดูกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง สิ่งที่จะทำให้มันลุ้นอันนึงก็เหมือน Reply เลยครับ ก็คือว่าจะต้องมาลุ้นว่าสุดท้ายอ่ะนางเอกอ่ะจะได้สมหวังกับพระเอกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไปไปมาๆครับที่เนื้อเรื่องปล่อยเนื้อหามาก็คือตัวลูกสาวของนางเอกไม่ได้ใช้นามสกุลของทั้งนางเอกแล้วก็พระเอกด้วยครับ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจริงๆแล้วสุดท้ายนะฮะนางเอกได้แต่งงานกับใครอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ครับสิ่งที่ผมว่ามันดีงามนะครับไม่แพ้ตัวโครงเรื่องเลยหรือว่าตัว setup ของเรื่องเลยก็คือการแสดงของคู่พระนางนะครับ คือขอชื่นชมพระเอกของผมก่อนก็คือตัวนามจูฮยอกเนาะคือนามจูฮยอกอะครับเล่นเรื่องนี้ครับคือเราอาจจะติดภาพเขามาจากหลายๆเรื่องก่อนใช่ไหมครับแต่ว่าในเรื่องนี้ครับเขาก็แสดงออกชัดเจนเลยว่าเขาเล่นเป็นเอ่อตัวลูกคนรวยนะครับที่เคยมีชีวิตที่มันดีมากๆมาก่อนแล้วพอมาถึงแบบจุดตกอับในชีวิตจุดที่บ้านเขาล้มละลายครับเขาก็ต้องพยายามที่จะต้อง อ่าเดินหน้าต่อไปหาทางอ่ามีชีวิตอยู่ต่อไปนะครับซึ่งเราจะเห็นเลยว่าในความที่เขาเพิ่งอายุ ยี่สิบสอง ปีหรือประมาณสักมหาลัยปีสองปีสามอะไรประมาณนี้ครับแล้วต้องมารีบมาทำงานเลยครับ เขาจะต้องมีความกดดันต่างๆมีความเครียดต่างๆสะสมแต่ว่าเขาก็ยังเก็บอาการยังอดทนยังกัดฟันสู้ต่อไปนะครับแต่ว่า ตัวเขาเองก็ยังมีมุมที่มันอ่อนแอหรืออ่อนไหวนะครับซึ่งตรงจุดเนี้ยผมบอกเลยว่านำจูฮยอกสอบผ่านมากในการเล่นเป็นตัวละครวัย ยี่สิบสอง ปีที่จะต้องรีบโตเป็นผู้ใหญ่นะครับอันนี้ผมชื่นชมเลยแต่ว่าคนที่มาเหนือกว่านะครับมาเหนือกว่าแล้วแล้วผมไม่ได้คาดหวังเลยว่าตัวละครนี้มันจะโดดเด่นขนาดนี้นั่นคือตัวนาฮิโดครับก็คือที่รับบทตัวคิมแทรีนะฮะ คือคิมแทรีครับเราคุ้นหน้าคุ้นตากันมาแบบโหซีรีส์เรื่องก่อนที่แบบ character คนละเรื่องเลยและเอาจริงๆนะฮะ อ่าคิมแทรีนี่รู้สึกว่าจะอายุเท่าผมเลยนะแล้วก็กลายเป็นว่าในเรื่องนี้ครับเธอมาเล่นเป็นเด็กวัยสิบแปดปีซึ่งตอนแรกผมก็รู้สึกแบบมันจะไหวไหมนะมันจะแบบเล่นแล้วดีไหมนะแต่ปรากฏว่าโอ้โหคิมแทรีคือตีโจทย์แตกมากคือเล่นโคตรจะเนียนเลยคือเธอสามารถแสดงออกเป็นเด็กวัยสิบแปดปีที่แบบมีความฝันร่าเริงเป็นคนตรงไปตรงมาและยิ่ง character ของตัวนาฮีโดก็คือแบบว่าเป็นเป็นสายที่แบบไม่ได้ฉลาดเรื่องการเรียนไม่ได้ฉลาดเรื่องการใช้ชีวิตครับเธอเก่งอย่างเดียวคือเรื่องฟันดาบครับทำให้เธอก็จะมีวิธีการแก้ไขปัญหาแบบเด็กๆการตัดสินใจแบบเด็กๆนะครับซึ่งแสดงออกมาโคตรดีเลยนะครับแล้วตอนแรกอะผมก็แอบสงสัยอยู่เหมือนกันว่าแบบเคมีมันจะไปคลิกกับนัมจูฮยอกผมยังไงนะครับแต่ว่าโอ้โห ทางคนเขียนบทเองก็ยังอุตส่าห์หาช่องว่างของความรู้สึกของคนครับที่ แต่ละคนมันจะมีปมแตกต่างกันมีความเครียดแตกต่างกันแล้วสองคนนี้ดันมาปลักกันได้แบบพอดิบพอดีเลยครับคือแบบสุดยอด คือ เป็นเป็นเป็นซีรีส์ที่แบบไม่ต้อง cast นักแสดงที่แบบโอ้โหเคมีปังตั้งแต่แรกเหมือนเรื่องอื่นๆครับแต่ว่าเขาใช้บทเขาใช้การเติบโตของตัวละครทำให้ตัวละครสองตัวนี้มันมีความผูกพันกันและเคมีที่มันแบบสุดยอดมากๆเลยตรงนี้ขอชื่นชมจริงๆกับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับแต่ว่าอีกอันนึงนะครับก็คือไม่ต้องซีเรียสไปนะครับว่าแบบเออมันจะมีแค่คู่หลักหรือเปล่าครับคู่รองนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะก็คือคู่รองก็คือไอตัวเจ้าน่ารักห้องเจ็ดเนาะกับตัวโกยูริมเนาะที่เป็นนักฟันดาบทีมชาติซึ่งสองตัวละครนี้ก็ยังอาจจะยังไม่ได้ปูเนื้อหาปู background ของพวกเขามาเยอะสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าเชื่อว่าซีรีส์เกาหลีคงไม่พลาดเรื่องนี้แน่นอนครับ แล้วเขาก็คงจะค่อยๆปล่อยเนื้อหาออกมาครับ แต่ว่า เท่าที่ดูมา สามสี่ ตอนตอนนี้ก็บอกเลยว่าคู่นี้ก็แบบมีความเคมี มีความจิ้นฟินไม่แพ้กันเลยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ ห้า ตัวละครหลักอ่ะมันมีความเกี่ยวข้องกันทางใดทางหนึ่งนะฮะทำให้พอมันมารวมกลุ่มกันก็ทำให้รู้สึกแบบเออมันเป็นมิตรภาพนะครับของเด็กวัยรุ่นในยุคนั้นด้วยนั่นเองนะครับทำให้นะครับถ้าสรุปนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Twenty Five Twenty One นะครับก็เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้นะครับโรแมนติกคอมเมดี้จริงๆถึงแม้ว่ามันจะมีดราม่าเยอะมากๆนะครับที่จะเล่าเรื่องในช่วงยุค ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ เพราะฉะนั้นใครนะครับอยากจะย้อนเวลากลับไปในช่วงนั้นว่าเกิดอะไรขึ้น ไปดูการใช้ชีวิตของพวกคนในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับที่กำลังเข้าสู่ปี สองพัน นะครับหรือแม้แต่ อุปกรณ์เครื่องใช้วิถีชีวิตต่างๆครับเรียนเชิญเลยครับเรื่องนี้เนี่ยตอบโจทย์คุณแน่นอน เพราะว่าเกาหลีนี่เก็บทุกเม็ดจริงๆนะครับและใครนะครับถ้าเป็นแฟนคลับของนัมจูฮยอกนะครับหรือว่าคิมแทรีนะครับรับรองเรื่องนี้คุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับการแสดงของพวกเขาแล้วก็เคมีอันน่ารักของพวกเขาด้วยนั่นเองนะครับและถ้าใครนะครับชอบซีรีส์ที่มีการวางเนื้อเรื่องที่มีการเล่าตัดสลับอดีตปัจจุบันที่ผมบอกเลยว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลย เรียนเชิญเช่นเดียวกันนะครับและสำหรับใครนะครับไม่ว่าจะเป็น คนรุ่นก่อนหรือว่าคนยุคปัจจุบันครับที่กำลังจะมองหาแบบเป็น passion หรือว่าเป็นความฝันนะผมมองว่าเรื่องนี้คุณมาลองดูคุณอาจจะได้พลังงานดีๆไปด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่แบบ การตามหาความฝันในยุคที่มันยากลำบากมากๆในยุคที่พวกเขาถูกขัดขวางทุกวิถีทางด้วยยุคสมัยนะครับแต่ว่าพวกเขาก็ยังพยายามดิ้นรนเพื่อทำตามความฝันของพวกเขาอยู่นะครับก็มาเติมพลังบวกได้กับซีรีส์เรื่องนี้นะครับสุดท้ายนี้ครับก็ฝากกันด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่อง Twenty Five Twenty One นั่นเองนะครับก็จบลงมาแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง Twenty Five Twenty One นะครับซีรีส์เรื่องนี้นะครับฉายอยู่ช่องทางเดียวนั่นคือช่องทางของ NETFLIX นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับก็ติดตามรับชมกันได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าใครชอบการรีวิวผมก็รบกวนกดไลค์นะฮะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับวันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ บาย